ตอนนี้เจนอยู่ที่ วัดถ้ำเขาประทุนแล้วนะคะ เป็นครั้งที่สองนะคะที่ ได้มาวัดนี้ ครั้งแรกมาเมื่อประมาณน่าจะ 7-8 ปีได้แล้วนะคะ ครั้งนี้มีโอกาสได้มาอีกเป็นครั้งที่สองแล้วก็ จากที่ดูรายการของอาจารย์โอเล่นะคะ ท่านได้แนะนำว่าโอ้โหแป้งติดคิ้วท่านได้แนะนำว่า ถ้าใครที่มา พบกับ องค์หลวงพ่อเลไล องค์นี้ปางนี้นะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานนะคะ แล้วก็นำเหรียญ10โยนลงไปนะคะ ถ้าคำอธิษฐานจะเป็นจริงนะคะ เหรียญจะอยู่บนฝ่ามือของท่านนะคะ เจนได้ทำการขอโชค ขออธิษฐานไปแล้วนะคะ ครั้งแรกไม่สำเร็จนะคะ ครั้งที่สองไม่สำเร็จนะคะ แต่ครั้งที่สามนะคะ เหรียญอยู่บนฝ่ามือขององค์หลวงพ่อเลไล นี่เลยค่ะ หวังว่าคำอธิษฐานที่เจนอธิษฐานไปจะเป็นผลสำเร็จนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้อธิษฐานให้ตัวเองนะคะ อธิษฐานให้ลูกชายคนเล็กค่ะ หายจากอาการ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ให้มีสติปัญญาแล้วก็ให้มีอาการ ปกติเหมือนเด็กทั่วไปนะคะ ขอแค่นั้นเลยนะคะ ขอให้ผล ที่เจนขอในครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ หลวงพ่อเลไล โปรดเมตตาให้คำขอของเจนเป็นผลสำเร็จด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปชมด้านในถ้ำนะคะว่า ในถ้ำมีอะไรบ้างนะคะ นี่คือองค์พญานาคองค์ใหญ่ท้าววิรูปักษ์นะคะ ใครที่จะขอพรให้มาขอตรง หลวงพ่อเลไลนะคะ อธิษฐานแล้วนำเหรียญ10โยนลงในฝ่ามือท่านนะคะ ถ้าเหรียญตกอยู่ที่ฝ่ามือของท่าน นั่นหมายความว่าคำอธิษฐานที่ขอไปจะเป็นผลสำเร็จนะคะ นี้ก็เข้ามาเป็นทางเข้าที่จะเดินลอดไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนที่เจนมาครั้งแรกได้นั่งเรือเข้ามานะคะ เพราะว่าหน้าน้ำตรงนี้จะมีน้ำหมดเลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาบริเวณ ขนาดนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเทียบแล้วก็จะประมาณเกือบหน้าอกเลยนะคะ ครั้งแรกที่เจนมาเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วได้นั่งเรือเข้ามานะคะ อาจจะมีพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่คอยลากเรือไปนะคะ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือข้ามไปนะคะ หัวก็จะติดพื้นภูเขาแบบนี้เลยค่ะพื้นถ้ำนี้เลยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็คือไม่มีน้ำนะคะ สามารถเดินลอดไปยังอีกฝั่งหนึ่งที่เราเห็นแสงสว่างลิบๆอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วจะบอกว่าในนี้คือลมพัดโกรกเย็นมากๆเลยนะคะ ไม่มีการร้อนเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทางฝั่งนู้นจะมีความสวยงามแค่ไหน เดินไปค่ะ ประมาณ 500 เมตรนะคะ ไม่ไกลค่ะ ไปค่ะ เข้ามาใจกลางของภูเขานะคะ จะเป็นปล่องภูเขานะคะ แล้วก็จะมีเครือเถาวัลย์พันปีนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็จะมีองค์ปู่พญานาคนะคะ ตามที่ หลายๆคน สักการะกราบไหว้บูชาและนับถือนะคะ ภายในบริเวณถ้ำนี้ยังมีอีกหลายๆจุดนะคะ ที่ยังไม่สามารถสำรวจได้ครบนะคะ จากข้อมูลที่ถามพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่มานะคะ ยังตกสำรวจอีกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ยังมีสถานที่ที่ยังไม่เปิดให้เข้าชมหรือเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเดินชมได้อีกหลายจุดนะคะ เนื่องจากกำลังปรับปรุงแล้วก็กำลัง ทำให้สวยงามเพื่อที่จะรองรับ นักท่องเที่ยวให้เดินชมกันได้อย่างปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าภายใน กลางใจภูเขาของภูเขาลูกนี้มีหลักธรรมคำสั่งสอน ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งหลายแหล่อยู่ในนี้บ้างนะคะ นี่เลยค่ะ องค์ปู่พญานาคสัตตนคราชนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่กลางหุบเขาแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือแม่ตะเคียนนะคะ จากที่ตามรอยของอาจารย์โอเล่นะคะ ท่านบอกว่าแม่ตะเคียน ต้นนี้เสานี้มีความเมตตาสูงสำหรับใครที่เป็นสายโชคลาภนะคะ เข้ามากราบขอพรกับองค์แม่ตะเคียนได้นะคะ เพราะว่าเทพารักษ์ตามที่อาจารย์โอเล่บอก แล้วก็แม่ตะเคียนท่านมีเมตตามากๆเลยนะคะ สายโชคลาภแนะนำให้มาขอกับองค์แม่ได้เลยนะคะ แล้วจะบอกว่าคนที่ได้รางวัลหรือได้โชคลาภจากองค์แม่ตะเคียนนี้มีเยอะแล้วนะคะ อันนี้อ้างอิงจากที่อาจารย์โอเล่บอกว่าได้สื่อกันกับท่านนะคะ วันนี้ก็เลยมาตามรอยแล้วก็จะมาลองขอโชคขอลาภกับองค์แม่ตะเคียนกันค่ะ ว่าจะได้โชคได้ลาภตามที่ขอหรือไม่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ว่าใครจะ มีโชคมีลาภหรือว่า เวรกรรม ที่ทำมาบุญกรรมที่ทำมามีขนาดไหนจะได้หรือไม่ได้ก็จะไม่เกินแรงกรรมนะคะสำหรับใครที่เป็นสายโชคลาภแนะนำให้มาที่นี่แล้วก็มาขอกับองค์แม่ตะเคียนได้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่บริเวณด้านหน้าขององค์ปู่พญาศรีสัตตนคราชแล้วนะคะ เป็นองค์พญานาคองค์ พระพุทธกับองค์พญานาคนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคำอธิษฐานนะคะ ท่านถือวาจาสัตย์เป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับใครที่อธิษฐานขอพรขอให้ตั้งจิตสวดมนต์ขอพรตั้งจิตให้แน่วแน่นะคะ แล้วก็คำอธิษฐานนั้นจะเป็นผลสำเร็จค่ะ อันนี้ก็อ้างอิงมาจากท่านอาจารย์โอเล่อีกเช่นกันนะคะว่า ตรงจุดนี้มีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คอยคุ้มครองปกปักรักษาวนเวียนอยู่ณบริเวณใจกลางหุบเขาแห่งนี้จำนวนมากเลยนะคะสำหรับใครที่มีโอกาสเข้ามาในนี้นะคะ แนะนำเลยว่า ให้เดินไปกราบไหว้ขอพรแล้วก็ตั้งจิตให้มั่นนะคะ มาด้วยใจจริงนะคะ แล้วก็คำอธิษฐานหรือผลบุญทั้งหมดที่ได้มาพบจะเป็นผลสำเร็จนั่นเองค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ใครที่จะมากราบไหว้ขอพรแล้วก็ต้องท่องคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ จะบอกว่าตรงจุดนี้นะคะ ที่ตามรอยอาจารย์โอเร่อีกเช่นเคยนะคะ ท่านบอกว่าตรงจุดนี้ถ้าใครที่มาขอพรนะคะ จะมีเทวดารองรับคำขอพรของทุกๆคนอยู่ตรงนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ใครที่อยากสำเร็จต้องมาขอพรกับ ทางองค์พระมหาจักรพรรดิทางนี้ได้เลยนะคะ ปู่ม้ากระทืบโลงนะคะ บำรุงกำลังนะคะ เพิ่งจะเคยเห็นต้นม้ากระทืบโลงต้นเป็นๆวันนี้นั่นเองนะคะ จะบอกว่ามีหนามด้วยนะคะ อายุน่าจะ หลายปีดีดักมากๆแล้วนะคะ เคยเห็นแต่ที่เขาเอาไปขายแบบตากแห้งเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ว่าเป็นม้ากระทืบโลง เอาไปดองยาหรือเอาไปทำสรรพคุณทางยาใดๆก็แล้วแต่นะคะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เห็นต้นแบบเป็นๆของม้ากระทืบโลงนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีหนามด้วยนะคะ เพิ่งรู้ว่าต้นม้ากระทืบโลงเป็นแบบนี้เองค่ะ เคยเห็นอยู่แต่ในโหล ดองยา นี่ค่ะ